สวัสดีค่ะ อาจารย์เปิ้ลนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทปฏิบัติการเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ นะคะ เด็กๆเห็นอะไรแปลกๆไหมคะ ใช่ค่ะ อาจารย์ไม่ได้อยู่ที่ห้องแลบหรือห้องปฏิบัติการนะคะ อาจารย์อยู่ที่บ้านค่ะ ในห้องครัวของอาจารย์เองนะ เนื่องจากว่าวันนี้อาจารย์จะมาสอนเด็กๆทำการทดลองเกี่ยวกับการสกัด ดี เอ็น เอ อย่างง่ายในผักและผลไม้กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำการทดลองนะคะ อาจารย์ขอให้ความรู้เกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ กับเด็กๆก่อนนะคะ ดี เอ็น เอ หรือสารพันธุกรรมที่เด็กๆรู้จักใช่ไหมคะ ดี เอ็น เอ ก็คือสารชีวโมเลกุลชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่ากรดนิวคลีอิกนะคะ ซึ่งกรดนิวคลีอิกเนี่ยค่ะเป็นสารที่บรรจุข้อมูลรหัสพันธุกรรมของเซลล์สิ่งมีชีวิต ซึ่งเจ้ารหัสพันธุกรรมก็จะควบคุมการทำงานกิจกรรมเมตาบอลิซึมต่างๆของเซลล์สิ่งมีชีวิตด้วยนะคะ และโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ ก็จะเป็นดังนี้นะคะ โดยที่หน่วยย่อยของ ดี เอ็น เอ ก็คือนิวคลีโอไทด์นะคะ นิวคลีโอไทด์หลายๆโมเลกุลมาเชื่อมต่อกันก็จะกลายเป็นโพลีนิวคลีโอไทด์นะคะ เพราะฉะนั้น ดี เอ็น เอ จึงประกอบไปด้วยโพลีนิวคลีโอไทด์สองสายมาเชื่อมต่อกันนะคะ คล้ายบันไดวนนะคะ เวียนขวา โดยที่ราวบันไดคือโครงสร้างของน้ำตาลฟอสเฟต น้ำตาลในที่นี้ก็คือน้ำตาลดีออกซิไรโบสนะคะนะ ส่วนขั้นบันได ขั้นบันไดก็คือไนโตรจีนัสเบสนะคะ เชื่อมต่อกันด้วยพันธะไฮโดรเจนเนาะ ไนโตรจีนัสเบสมีสี่เบสนะคะ ที่เด็กๆจำได้เนาะ ก็มีเบส A เบส T เบส G เบส C นะคะ โดยที่เบส A ก็จะจับกับเบส T นะคะ ส่วนเบส G ก็จะจับกับเบส C ด้วยพันธะไฮโดรเจนนั่นเองนะคะ แล้วเจ้า ดี เอ็น เอ นี้มันอยู่ตรงไหนของเซลล์สิ่งมีชีวิตล่ะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูนะ จะยกตัวอย่างเช่นหัวหอมนะคะ ถ้าเราซูมเข้าไปในเนื้อเยื่อของหัวหอม เราก็จะพบว่าเซลล์ของหัวหอมมีลักษณะเป็นช่องสี่เหลี่ยมต่อๆกันแบบนี้นะคะ ซึ่งภายในหัวหอมก็จะมีออร์แกเนลที่สำคัญเราเรียกว่านิวเคลียสนะคะ ซึ่งเจ้านิวเคลียสนี่แหละค่ะจะเป็นออร์แกเนลที่บรรจุ ดี เอ็น เอ หรือสารพันธุกรรมของหัวหอมไว้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนในการสกัดเอาเจ้า ดี เอ็น เอ ออกจากเซลล์ของหัวหอมค่ะ
วัตถุประสงค์การทดลอง เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจกระบวนการสกัด ดี เอ็น เอ จากผักและผลไม้ได้ วัสดุอุปกรณ์ มีส้มแมนดาริน มะเขือเทศ หัวหอม แล้วก็กีวีเขียว สำหรับสารเคมีที่สามารถหาได้ในห้องครัวคือ เกลือ เบกกิ้งโซดา แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำยาล้างจาน น้ำเปล่า ที่กรองชา กระบอกฉีดยา ช้อนตักสาร เครื่องชั่ง และอุปกรณ์มีดเขียงสำหรับหั่นผลไม้ วิธีการทดลองให้เริ่มจากปลอกและหั่นผลไม้ให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ง่ายต่อการสกัด ดี เอ็น เอ จากนั้นทำการบดหรือตำให้ผนังเซลล์พืชแตก เพื่อให้องค์ประกอบภายในเซลล์หลุดออกมา ขั้นตอนต่อไปเป็นการเตรียมสารสกัด ดี เอ็น เอ โดยใช้น้ำยาล้างจาน ในน้ำยาล้างจานจะมีสารพวกดีเทอร์เจนต์สามารถขจัดคราบไขมันได้ ให้ทำการเจือจางในน้ำเปล่า โดยการตวงน้ำยาล้างจานเข้มข้น สามสิบ มิลลิลิตร ละลายในน้ำเปล่า หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จากนั้นเติมน้ำยาล้างจานในผลไม้ที่บดไว้ประมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตร แล้วทำการบดต่อเพื่อให้สารดีเทอร์เจนต์ทำลายเยื่อหุ้มเซลล์และไขมันออกไป ขั้นตอนนี้ ดี เอ็น เอ จะละลายอยู่ในสารสกัดแล้ว ให้ทำการกรองกากเซลล์ทิ้ง โดยใช้ผ้าขาวบางหรือผ้าก๊อซก็ได้ ดังนี้นะคะ เราก็จะได้น้ำผักและผลไม้ สี่ ชนิดที่มี ดี เอ็น เอ ละลายอยู่ ขั้นตอนต่อไปให้เติมผงเบกกิ้งโซดาเล็กน้อย เพื่อกำจัดโปรตีนที่ปนออกมา เบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตมีฤทธิ์เป็นด่างจึงสามารถย่อยโปรตีนได้ หลังจากนั้นต่อไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญคือการตกตะกอน ดี เอ็น เอ ด้วยการเติมเกลือเล็กน้อย เมื่อเกลือละลายน้ำจะทำให้ ดี เอ็น เอ ละลายน้ำได้น้อยลง จากนั้นถ่ายสารละลาย ดี เอ็น เอ ลงในหลอดทดลองประมาณ สิบ มิลลิลิตร เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าเรายังไม่สามารถเห็นสายของ ดี เอ็น เอ ในขั้นตอนนี้ จึงต้องเพิ่มความสามารถในการตกตะกอนของ ดี เอ็น เอ ด้วยการเติมแอลกอฮอล์ที่เย็นจัด โดยก่อนหน้านั้นอาจารย์ได้นำแอลกอฮอล์ไปแช่ในช่องแช่แข็งไว้ก่อนแล้วประมาณ สามสิบ นาที ให้ตวงแอลกอฮอล์ใส่หลอดทดลองประมาณ สิบ มิลลิลิตร แล้วเขย่าเบาๆ แอลกอฮอล์จะช่วยดึงโมเลกุลของน้ำออกจาก ดี เอ็น เอ ทำให้เรามองเห็นสาย ดี เอ็น เอ ค่อยๆตกตะกอนแยกชั้นออกมาได้นั่นเอง สรุปผลการทดลอง การสกัด ดี เอ็น เอ จากเซลล์พืชมีขั้นตอนที่สำคัญดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง การทำให้ผนังเซลล์พืชแตกด้วยการบดหรือตำเพื่อให้องค์ประกอบภายในเซลล์หลุดออกมา ขั้นตอนที่สอง การทำลายเยื่อหุ้มเซลล์และเยื่อหุ้มออร์แกเนลที่เป็นชั้นไขมัน ด้วยสารจำพวกดีเทอร์เจนต์ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในน้ำยาล้างจาน เพื่อสกัด ดี เอ็น เอ ออกมา ขั้นตอนที่สาม เป็นการกำจัดโปรตีนที่ปนอยู่ในเซลล์พืชด้วยการเติมสารที่มีฤทธิ์เป็นด่าง เช่น โซเดียมไบคาร์บอเนต หรือเบกกิ้งโซดา และขั้นตอนสุดท้ายเป็นการตกตะกอน ดี เอ็น เอ ด้วยการเติมสารละลายเกลือ และ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ที่เย็นจัด ทำให้ ดี เอ็น เอ ตกตะกอนแยกชั้นออกมานั่นเอง
โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าเราสามารถที่จะหาอุปกรณ์สารเคมีภายในบ้านของเรานะคะ เพื่อที่จะทำการทดลองแล้วก็สกัด ดี เอ็น เอ จากผักและผลไม้แบบนี้ได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในการทำคลิปนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย